สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ขาวชาวสวนยางค่ะ มาพบพี่พบน้องมาพ้อพี่พ้อน้องกับเช้าสวยๆค่ะพี่น้องค่ะเช้าสวยตอนสวยๆค่ะสิบโมง สิบโมงครึ่งค่ะพี่น้อง ของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้ มากับต้นไม้ มงคลค่ะพี่น้องจ๋า มากับต้นไม้มงคลค่ะ คือ มีชื่อว่าต้นเศรษฐีวินสันจ้ะ สำหรับต้นเศรษฐีวินสันนี่ เป็นต้นไม้ เป็นพืชตระกูลสาวน้อยปะแป้งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นพืชตระกูลสาวน้อยปะแป้ง มีความเชื่อว่าให้ความร่มรื่น ร่มเย็นนะคะ และก็ยังมีความเชื่อว่า มีความผูกพันในเรื่องโชคลาภพร้อมค่ะ มีความเชื่อในเรื่องโชคลาภ โชคลาภบารมี ผีสางเทวดาที่ประทับอยู่กับต้นไม้ต้นเศรษฐีวินสันนี่นะคะ จะนำโชคลาภมาให้แก่ผู้ที่นำต้นเศรษฐีวินสันนี่มาเลี้ยงดูแลค่ะ ถ้าหากว่า เลี้ยง ให้ดี เลี้ยงได้ให้ได้ดีอีหลี ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะสามารถเรียกโชคเรียกทรัพย์ ให้กับผู้เลี้ยงได้เด้อจ้ะ แล้วก็มีความเป็นสิริ มีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคล เพิ่มพลังฮวงจุ้ยให้กับสถานที่เป็นอย่างดีอีกพร้อมเด้อจ้ะ สำหรับต้นเศรษฐีวินสันนี่หลายๆคนก็มีความเชื่อว่า เหมาะแก่การขอโชคขอลาภพร้อมเด้อจ้ะ หรือบอกง่ายๆว่าขอหวยหั้นล่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะว่า เวลาที่เหมาะแก่การขอโชคขอลาภหรือว่าขอหวยจากต้นเศรษฐีวินสันนี่คือช่วงใดเนาะค่ะ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปติดตามข้อมูลกันอีกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้รู้โดยตัวเจ้าของเองดอกแม่ขาวก็ไปหาข้อมูลมาคือกันค่ะ ก็เห็นจาก อ่า ผู้เฒ่าค่ะพี่น้อง ในหมู่บ้านนี่แหละ เพิ่นเลี้ยง เพิ่น เพิ่น เพิ่นนำต้นเศรษฐีวินสันนี่มาเลี้ยงค่ะ แล้วเพิ่นก็ทำพิธีขอ ขอโชคนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ขอโชค ขอลาภ หรือว่าขอหวยหั้นล่ะ แล้วเพิ่นก็ได้จ้ะ แม่ขาวก็เลยนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆ นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พี่ให้น้องฟังค่ะ มาฟังเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะว่าจั่งใดแหน่ ข้อมูลในการ อั่น ขอโชคจากต้นเศรษฐีวินสันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้สำรวจเบิ่งเด้อค่ะว่า ให้สำรวจเบิ่งว่า ต้นเศรษฐีวินสันนี่โตเต็มที่หรือยัง หรือว่าใหญ่เต็มที่หรือยัง สมบูรณ์บ่นะคะพี่น้อง การที่สิสำรวจว่าโตเต็มที่หรือยัง สมบูรณ์หรือยังนี่ ให้เราสำรวจเบิ่งที่ใบเด้อค่ะพี่น้อง ใบของต้นเศรษฐีวินสันนี่จะต้องมีมากกว่าเก้าใบขึ้นไปค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จำนวนดอกพร้อมค่ะพี่น้อง ว่าเขาออกดอกหรือยัง ออกดอกอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ดอกค่ะพี่น้อง ซึ่งตามปกติต้นไม้ชนิดนี้จะออกดอกปีละครั้งค่ะพี่น้องค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ออกดอกปีละครั้งเนาะค่ะ เราสำรวจเบิ่งถ้าครบตามนั้นแล้วก็สามารถขอหวยได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอแบบใดติค่ะ ขอแบบ ขอก่อนมื้อหวยออก หนึ่งถึงสาม ขอ ขอก่อนวันหวยออก หนึ่งถึงสาม วันเด้อค่ะ ก่อนมื้อหวยออกอะ หนึ่งถึงสาม มื้อค่ะ ขอ การขอขอแบบใดติ ขอให้จุดธูปเก้าดอกค่ะพี่น้องค่ะ จุดธูปเก้าดอก นำไปไหว้ไหว้นางไม้ที่สิงสถิตอยู่กับต้นเศรษฐีวินสันนี่แหละค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นที่สิงสถิตของเหล่านางไม้หรือเทวดาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้เพิ่นมาเข้าฝัน หรือถ้าขอแล้วแล้วบ่ได้ฝันหยังพอสิมาตีเป็นเลขได้ หรือบ่มีการฝันอิหยังอยู่ซื่อๆแบบฝันเรื่อยเปื่อยแบบจับใจความบ่ได้นั่นก็ให้กลับไปเบิ่งที่ต้นเศรษฐีวินสันนี่ใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ให้กลับไปเบิ่งที่ต้นเศรษฐีวินสันนี่ใหม่ โดยการกลับไปเบิ่งที่ใบที่อ่อนที่สุดของต้นค่ะพี่น้อง ใบที่อ่อนที่สุดของต้นเด้อค่ะ ใช้สมาธิค่ะ เพ่งเบิ่ง เพ่งพิจารณาเบิ่งค่ะ เบิ่งใบที่อ่อน แล้วก็จะเห็นเลขค่ะ เมื่อนำมาเสี่ยงโชคได้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้สิ่งที่ลืมบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือ ถ้าถูกหวยหรือว่าได้โชคได้ลาภและมาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ของถวายบัดนี้มาเบิ่งของถวายเด้อค่ะพี่น้อง ของที่นำมาถวายนะคะ ก็ขอให้เป็นอาหารหวานเด้อค่ะพี่น้อง พร้อมกับน้ำบริสุทธิ์ค่ะ จะเป็นแก้วหรือเป็นขวดก็ได้นะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ผ้าสามสีค่ะพี่น้อง เอามาผูกเพื่อถวายให้แก่นางไม้ที่สิงสถิตอยู่กับต้นเศรษฐีวินสันนี่ล่ะ เพื่อหยังติ เพื่อเป็นการเป็นการขอบคุณที่ท่านมาให้โชคให้ลาภกับเรา ที่ท่านมาให้โชคให้ลาภกับคนที่เลี้ยงคนที่ขอนะคะ การขอบคุณให้กับ นางไม้หรือเทวดาที่สิงสถิตอยู่กับต้นเศรษฐีวินสันนี่แหละที่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภกับเราค่ะ ถ้าเราปฏิบัติได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราปฏิบัติได้แบบนี้ เพิ่นก็จะให้โชคเรากับเรา ในรอบต่อๆไปหรือว่าในงวดต่อๆไปค่ะพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องมาฮอดตอนนี้แล้วก็แม่ขาวก็จะขอลาพี่ลาน้องเด้อค่ะเด้อ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ พบพ้อกันกับคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิ หาข้อมูลอย่างอื่นมาให้ พี่ให้น้องฟังอีกเด้อค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามให้แม่ขาวกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำเด้อจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ ก่อนจากกันก็กดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า ฝากช่องแม่ขาวชาวสวนยางแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ